ทุกๆท่านในที่นี้คงจะเคยเห็น เคยรู้จักหรือเคยทานน้ำแข็งเกล็ดหิมะ หรือที่เราเรียกกันว่า Slurpee กันมาก่อนบ้างแล้วสินะคะ แต่ทุกท่านรู้หรือไม่ว่า ถ้าเราเจาะลึกถึงเรื่องสมบัติของ Slurpee แล้ว เราจะรู้ได้เลยค่ะว่า Slurpee นั้นถือเป็นสารละลายที่มีสมบัติ colligative ด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะทุกท่านก็จะได้รู้ค่ะว่าสมบัติ colligative เนี่ยคืออะไร และเกี่ยวข้องอย่างไรกับ Slurpee ที่เราทานกันไปพร้อมกับดิฉัน นางสาว PreyaK แก้วมณี ม สี่ทับสี่เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวนรีณุช เกษะวงศ์ ม สี่ทับสาม เลขที่ สิบหก ค่ะ
โดยเราจะมาเริ่มกันที่ความหมายของสมบัติ colligative กันก่อนเลยค่ะ สมบัติ colligative นะคะ คือสมบัติของสารละลายค่ะ ซึ่งเกิดจากการนำสารบริสุทธิ์ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไปมาผสมกันค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย solute และ solvent หรือตัวถูกละลายและตัวทำละลายค่ะ โดยสมบัตินี้นะคะจะมีค่าขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมลาหรือ molarity เท่านั้นค่ะ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนิดของสารละลายเหมือนกับสมบัติอื่น ๆ ค่ะ โดยความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมลานะคะ สามารถหาได้จากการนำโมลของตัวถูกละลายมาหารด้วยปริมาตรในหน่วยลิตรของตัวทำละลายค่ะ หรือ mole of solute หารด้วยลิตร of solvent ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมบัตินี้ค่ะจะประกอบไปด้วยการลดลงของอุณหภูมิจุดเยือกแข็ง การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิจุดเดือด ความดันไอของสารละลาย ความร้อนแฝงของการเป็นไอ และความดันออสโมติกค่ะ
สเลอร์ปี้เป็นเครื่องดื่มหวานเย็นชนิดหนึ่ง หลักการทำงานของสเลอร์ปี้เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้สมบัติคอลลิเกทีฟ เกิดปรากฏการณ์นิวคลีเอชัน การทำสเลอร์ปี้เป็นการทำให้ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งอย่างรวดเร็ว ณ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ทำให้ของเหลวนั้นๆ เกิดการลดตัวของอุณหภูมิ มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และทำให้ของเหลวนั้นเกิดสภาวะความเร็วยวดยิ่งอาจทำให้ของเหลวนั้นนำไปแช่ในภาชนะมีน้ำแข็งผสมเกลือ ซึ่งอุณหภูมิติดลบ
ขอขอบคุณที่รับฟังและขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ